อันนี้เป็นผักสะเดาฝรั่งพี่น้อง ผักสะเดาฝรั่งนะคะ อันเนี้ย ผักสะเดาฝรั่ง
I eat that, but don't eat quickly. You come home, you keep for a couple of days.
Yeah, oh, have a lot Simpson.
A lot this time.
Uh-huh.
See, I think you eat.
Yeah.
I forget.
สะเดา
How's it back?
อือฮึ
Ôi,
กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็มาต่อกันอีกคลิปนะคะ พากันออกไปย่างพี่น้อง สองสาวนะคะ สาวไทยกับสาวเวียดนามออกไปย่างพี่น้อง สาวไทย and สาวเวียดนาม
สาวไทยนะลูก
เออสาวไทย
Yeah.
ฮัลโหล
Hello.
สาวไทย and สาวเวียดนาม
Mhm.
ออกไปเดินเล่นนะคะทุกคน อร่อยมากๆ กินข้าวอิ่มแล้วก็ออกมาย่างพี่น้องจ๋า ออกมาย่างออกมาสูดอากาศ เดี๋ยวเราจะพากันขึ้นไปข้างบนไปเดินเดินบนเขานะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่นะคะ ยังบ่ทันได้ไปหอดใสอยู่พี่น้อง <laughs> ค่อยๆย่าง
Nice too.
ฮะ
That how nice.
Yeah.
Need I live very nice house.
อ๋อ big house, yeah.
Big house.
Mhm.
Look, my friend.
Yeah, big house, nice.
Look, come here. See. That flower.
That flower.
Mm-hmm. Strawberry now. Strawberry now.
เออพี่น้องเบิ่งเขาปลูกมีต้นสตรอเบอรี่ พวกดอกอันซุ่มนี่คือผักดอกหญ้าด้วยพี่น้องเออดอกไม้นะคะ ทุกคนเป็นดอกไม้เขาปลูกดอกไม้เขาปลูกดอกไม้กัน I want to put in the bin. I'm full now. I cannot.
Mình up there. Này, live in here.
นี่พี่น้องเฮาย่างมาเฮาก็มาพ้อนี่จ้ะ นี่ก็เป็นดอกคูณต้นดอกคูณอีกสีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นต้นดอกคูณอีกสีหนึ่งนะคะนะอยู่บ้านข้าเจ้าพี่น้อง ดอกคูณนะคะ สีงามงามพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ เบิ่งต้นดอกคูณงามงามบรรยากาศก็งามพี่น้องวิวงาม สวยจริง ๆ นะคะทุกคน ทุกคนเรามาเจอ <laughs> พระ <laughs> เบิ้ง <laughs> เบิ้งพี่น้อง กบมันนั่ง
And beautiful.
กบมันนั่ง
And here
โคตมาด นั่งสมาธิพี่น้อง กบกบ
the very beautiful.
Yeah, it's so beautiful.
The clothes. Right, we come back.
เบิ่ง งาม
This road we come.
สวยมากๆทุกคน บรรยากาศ บ้านจีจะอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ บ้านจีจะอยู่ ข้างล่างนู้น
Oh, here, huh? Beautiful. Huh? Oh, why? That's why the house here, the me.
บ้านจีจะอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงแถวแถวนี้
We come back, see.
Nice. ไว้โอเค
He said that road closed.
ฮะ
Closed road.
Alright. Okay, we go back.
I know you up there. First time.
You hot?
I first time come up to
Really quiet here.
everywhere.
Uh-huh.
Anywhere quiet.
พากันมาย่าง พากันมาเดินนะคะทุกคนฮ้อน แดดฮ้อนบ่แม่นหยังดอก
เอ้ยพี่อ่ะน้อง
<laughs> แดดฮ้อน I say you too hot. <laughs> You ร้อน
ฮอด ฮอนฮอดจ้ะ
Yeah. ร้อน
ร้องมาก
ร้อนมากๆ I like this tree. It's สวย เอ้ย นี่งามต้นดอกคูณ
Somebody there, you don't do.
It's okay. We just talk.
It's okay.
We just take that tree.
Oh, see now long hair now. Very good.
Yeah, very long hair now. มาถ่ายต้นอันนี้อีกแล้วพี่น้อง ขอถ่ายหน่อยนะ Take photo with the โอ้ซิมซัน สวยซิมซัน can you come take photo for me, please?
สวยมาก
บ้านหลังนี้บ้านเพื่อนนะคะ เขาขายนะคะ หลังนี้ขาย นี่
And here I have only two buttons. Look, the blue and dark.
อ๋อ two bin.
That's why you know you let me down.
อ๋อ right. โอ้สวยมาก ๆ ทุกคน สวย
Oh,
สวย beautiful.
I see,
โอ
I can see my house there.
้ โอ้ that you have only one pink. <laughs> โอ้ยสวยม าก ๆ ทุกคน
Now here can see.
นี่บรรยากาศข้างบนนะคะ อันนี้คือบ้านสูงสุดแล้วนะคะ สูงสุดที่อยู่บนเขานี้แล้วนะคะ I like that tree.
Yeah, that's what I say.
Oh, that your tree, your garden.
Yeah, the garden.
Oh my God, that's not good if have the garden, your land like that, not good.
Hi.
อือฮึ
Come here.
เบิ่งอันพื้นที่บ้านเขาพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆเหวลง มันบ่เป็นตาอยู่ แต่ว่าบ้านหลังใหญ่พี่น้อง บ้านหลังใหญ่มาก Wait a moment, can I go walk this way little bit? I come back. บ้านหลังใหญ่มากพี่น้องปานคฤหาสน์ขายนะคะ ขาย บ้านหลังนี้ขายนะคะ ดูหลังเบ้อเร่อเลยทุกคน บ้านหลังใหญ่มาก นี่อันนี้ก็ประตูทางออกหลังบ้านนะคะ เบิ่งดอกไม้ โอ้ยหลังใหญ่มากทุกคน บ้านหลังใหญ่มากทุกคน นี่หลังบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านพี่น้อง โอ้ยยังกับคฤหาสน์แน่หลังใหญ่มากๆ Big house, yeah, big big long big far, yeah. สูงพร้อมพี่น้อง มีสองสั้น have two step
Tuesday.
สองสั้นพี่น้อง ประตูหลังบ้านมี
Not together.
This one gonna call front or call in the back house?
Fun.
Front. อันนี้หลังบ้านหลังบ้านสิมีสองประตูพี่น้อง หน้าบ้านสิอยู่ หน้าบ้านสิย่างไปทางหน้าบ้าน แต่ว่ามันอยู่ทั้งนี่
Nè bác.
เออ นี่สิเป็นหน้าบ้านพี่น้องอ๋อ this one in the back.
In the back.
อ๋อ อันนี้หลังบ้านอ๋อขอโทษทีพี่น้อง อันว่างหันหน้าบ้าน อันนี้หลังบ้านเบิ้งอันนี้สิเป็นหลังบ้านอีก นี่ก็เป็นประตูสองประตู You can do for two house, yeah, can do for two house.
Can you go under one? No, because the one the big house holiday.
Oh, right, for the family coming.
Yeah.
เออ
Do two house.
อ่าฮะ <laughs> เป็นยังไงพี่น้อง บ้านหลังใหญ่มากๆ ทุกคนเบิ่งเนี่ยปานคฤหาสน์หลังบักใหญ่นึง
You know how much I get give for people cut the tree?
How much?
3,000 pounds.
Wow.
Cut all. Look, you don't see.
That cut already.
Look, you don't see. The cut already, yeah.
Yeah, I know, I see cut already. Why cut like that? Why not take
No, you can't
out for?
get more than 10,000 pounds. You just cut on the top.
All right. ปาดแค่ตัดต้นไม้ซื่อๆกับ3,000ปอนด์พี่น้อง แพงอุบาท
You can't.
Expensive.
Now, put in there, put in there,
โอ้ นี่ไง
put in there.
Garlic.
The see.
Sell the house.
Yeah.
Yeah, sell the house ทุกคน
The somebody.
นี่ garlic. That's garlic, but very old already, the garlic, the real garlic.
That Mm.
Yeah.
Why you not come pick up Simpson?
I pick up before already. No, not too old. I got a lot of my garden.
But that one too old.
You don't see my garden, a lot of it.
Yeah, this one can eat also. อันนี้ก็ผักได้อพี่น้อง อันนี้ก็ผักได้นี่กินได้ นี่
How you eat that?
Yeah, can eat boiling or have to cooking with the oil, oyster sauce.
Yeah?
Yeah.
You eat before?
No, but I see somebody eat.
No, oh, not for me.
I
I'm alright.
guess this, I see somebody cooking.
I see people eat.
I never eat. เบิ่งพี่น้อง
That's a big house.
เนี่ยเบิ่งบ้านหลังใหญ่ๆพุ่นพุ่นน่ะ บ้านหลังใหญ่มากทุกคนสูง
Oh, I clean.
อือฮะ
I clean go right over.
เบิ่งหลังใหญ่อีหลีได้อพี่น้องจ๋าบ่ได้โม้หลังบักใหญ่เบิ่ง
You can make two houses, just one house, but that big room.
Just one house. โอ้เลย
Very big inside.
อันนี้อยู่เทิงๆสิเห็นแต่แนมเห็นแต่หลังคาได้อพี่น้อง ไปเราไปเดินกันต่อ
You make
I say we let's go walk.
Walk here.
Yeah, we go walk.
Walk.
Exercise.
That said about dentist.
Yeah.
Remember that.
No, cannot go up there.
No, I said dentist. Careful.
Careful, but cannot go up there.
No, no, no.
That finish.
That one, that road. That road. Dentist.
I know.
That not talk about that.
Yeah.
I just think,
This one I see somebody eat, pick up Simpson.
how to eat?
I don't know how to eat. No, not eat like that. Just pick up the V one like that. เป็นคล้ายๆผักไอผักกูดไหมพี่น้อง เขาเอิ้นผักกูดผักน้ำเห็นไหม
I know you got before.
เออ มันคล้ายๆผักกูดผักน้ำไหมพี่น้อง
I eat sầu đâu.
อือฮึ I know, but สะเดา I never eat. <laughs>
You try delicious.
I never try, I never eat สะเดา This one I oh, mushroom. Oh,
What?
that mushroom.
What's that?
I don't know.
For dog. Okay.
Huh?
Can eat that, huh?
No. กินบ่ได้ดอกพี่ น้อง
And there.
มันเห็ดอีหยังบุ อันเนี้ย this one people can eat.
Yeah. Flower.
Yeah, I see a lot of people eat. อันนี้ก็เป็นผัก ดอกไม้อันนี้ก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะทุกคน
That one they eat now. Hey. They eat that also. One.
อ่าฮะ
One, two, three.
Yeah, I understand. อันนี้ก็เป็นผักชนิดหนึ่งแต่ว่าหักจีไม่กิน มันเหมือนเป็นหนาม มันเป็นหนามบ่กินพี่น้อง มันเป็นหนาม เนี่ย เราจะพามาเดินเที่ยวแล้วก็ดูผักฝรั่งที่กินได้นะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรมั่งนะคะ พามาเดินนะคะ ทุกคน เนี่ยมันเป็นคล้ายๆผักกูด เป็นคล้ายๆผักกูด ผักน้ำบ้านเฮาแม่พี่น้องนี่ ผักกูดผัก น้ำ
And what did you say about that?
Yeah.
Everyone, that one.
Yeah, same like that, can eat like that, but I don't know can eat or not. Don't eat, Simpson. I just talk.
No.
I don't know.
No, you talk, you know eat you.
Yeah, I don't know, but I gotta see people gotta eat all the time. อันนี้คล้ายๆไอ้ดอกอันอหย่างที่เฮาเอามาลวกกินกับผักกันไหมพี่ดอกลวกกินกับผักกับแจ่วไหม
You wanna go right over up there, very beautiful the view.
Yeah.
Right, take you go.
I've been up here before
Where?
with Colin.
Oh yeah. You know where, huh?
Yeah, with my husband. Yeah, I've been here before, but many years ago, <laughs> many years ago. นี่
Not now.
Not now. อันนี้ก็ทางเขาเฮาสิไปย่างไปเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปเจออะไรมั่งนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินไปแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> เราจะเจอพวกสิงเสือกระทิงและทุกคน <laughs> แต่ขอให้เราได้เดินไปก่อนนะคะ ไม่รู้เราจะเจออะไร เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเปิด นี่ เปิดประตู นี่ เปิดประตู แล้วเราก็ปิดประตูไว้ให้เขาด้วยนะคะ
I was looking for
ฮะ
the some
ดอกไม้สวย แต่เป็นดอกไม้ต้นไม้ป่านี่แหละทุกคน
people I remember the tree. Look, the beautiful the flower.
อ่าฮะ นี่มูบอกว่าดอกไม้ต้นไม้เหลืองๆนี่มันงามพี่น้อง Why you walk slow now?
You go up the road.
ฮะ
I do.
บอกว่าเธอคือย่างซ่าแถวาดนี่ มันเป็นโน่นพี่น้อง มันเป็นโน่น มันย่างขึ้นเขา ย่างขึ้นเขา เนี่ย เห็นไหม ไอ้ต้นเหลืองๆเนี่ยสวย เนี่ยสวย ต้นสีเหลืองๆอย่างเงี้ยสวย ต้นสีขาวก็สวย
Yeah.
Keep walking.
Tired.
<laughs> Keep walk.
More than four.
ย่างกันสองคนพี่น้องเอ้ย เอ้ย ย่างกันสองคน สาวเวียดนามกับสาวไทย สิหลงป่าบ่น้อมื้อนี้ จะพากันหลงป่าหรือเปล่านะคะทุกคน ฟังเสียงจีไปเองนะ เรื่อยๆนะคะทุกคน เอานั่งแล้ว <laughs> นั่งแล้ว เอ้ย Come on, keep walk, keep walk.
Ah, I'm tired.
Tired.
Ah, ah.
เบิ่งพี่น้อง
You younger than me.
Look.
I older.
<laughs>
Ah, really tired.
No, not tired. <laughs> หมูเมื่อย <laughs> ย่างเมื่อยแล้ว
Ah,
<laughs> This one สะเดา
oh,
Simpson, somebody pick up already.
yeah,
Look, I see somebody pick up already.
yeah. The old
Yeah.
You see somebody, hey,
ต้ นสะเดา
photograph for the yellow like that.
Photograph.
Yeah, I stand by a minute, huh?
อ่าฮะโอเค เดี๋ยวหมูบอกว่าถ่ายรูปก่อนพี่น้อง
Hey.
<laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ทุ่งดอกสีเหลืองเต็มเลยทุกคน <laughs> เรามาอยู่จุดของทุ่งดอกสีเหลือง แต่เขาไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ ทุกคน มันเป็นทุ่งดอกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ
สีเหลืองเหลือง
สีเหลืองๆและแถมเราก็มาใส่เสื้อเหลืองอีกนะคะ
สีเหลืองเหลืองสีชมพู
เออ สีเหลืองสีชมพู
สีชมพู
แล้วเราก็มาใส่เสื้อสีเหลืองอีกนะคะ ทุกคนดู มาอยู่กลางทุ่งสีเหลืองนะคะ <laughs> สวยงามมากทุกคน ดูนะคะ สีเหลือง แดดออก <laughs> อยู่กลางทุ่งสีเหลืองนะคะ ทุกคน วิวก็สวยนะคะ วิวข้างหลังก็สวยเห็นไหมคะทุกคน วิวข้างหลังก็สวยแล้วเราก็มาอยู่กลางทุ่งดอกสีเหลืองด้วยนะ แดดก็ออก <laughs> แดดจ้าเลยนะคะ ทุกคน เบิงมองไปใส่กับมีแต่สีเหลืองพี่น้อง แล้วมันจะมีแมลงเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนให้ระวังด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะไปเดินแถวไหนนะคะ <laughs> รู้สึกว่ามีแต่สีเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปด้วยกันค่ะ
Pick up the rich people, yeah. They make more tip. He said, they give me more tip. <laughs> He happy the tip, see.
He like everybody want the tip.
Yeah, everybody get that. He pick up many people.
Yeah.
Oh, there. See people. Chi run.
Three done.
Chi run. Chi run the chi.
I think you've been here before.
Oh, beautiful. Oh my God.
You don't ever been before.
I see before.
Yeah.
โอ้ เห็นไหมคะทุกคนเพื่อนก็นั่งอยู่ตรงนู้นกลางทุ่งดอกสีเหลืองๆนี้นะคะทุกคน สวยงามมาก ดูภูเขา โอ้ before I'm go walk this, I come walk this way, right? This way finish already. Then I gotta walk back to go up the hill, to go up there before.
But not now.
สวยทุกคน สวยมากๆ
Not now.
คนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของดอกสีเหลืองนี้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็สวยมากๆ ดูเพื่อนนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ เขามีโต๊ะนั่งด้วยนะคะทุกคน แดดส่องหน้าผากจีเลี่ยมม่องม่องเลยนะคะ แดดส่องหน้าผากเลี่ยมม่องม่องเลยนะคะ ดูข้างหลังจีนะคะ ทุกคน ข้างหลังสวยมากๆนะคะ ทุกคน Are you sleep?
No,
No.
I sit down, relax.
Oh, you just sit down, relax. ดูเหนื่อยแล้วนะคะ นี่เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจีจะพาขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะทุกคน
Right, you come up now.
โอเค We come up here.
Yeah.
เดินมาเลยค่ะ เดินตามจีมาเลยค่ะทุกคน <laughs> เดินตามจีมาเลยนะคะ อุ้ย อันนี้คืออะไรนี่ โอ้ขี้
What's that?
<laughs> ขี้แพะ ขี้ชิป ขี้แพะ แคะแพะ
Oh, Z. <laughs>
ขี้
You not talk to the YouTube, is it?
ขี้ ไม่เป็นไร ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พูดไม่เพราะ โอ้ย นี่สวยมากๆ โอ้ย มาอยู่จุดนี้สวยมากๆค่ะทุก คน
Right, so the last here, right in there.
เย้ สวยมากๆ โอ้
Beautiful, look.
โอ้สวยมากๆ โอ้โอ้สวย
Right.
เย้โอ้โอ้จะเป็นลมแล้ว จะเป็นลมแล้วสวยมากๆทุกคน ลมพัดสวย Nice view. Nice view ทุกคนสวยมากๆ
Beautiful, huh?
สวยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศดีจริงๆนะคะทุกคนมาอยู่บนนี้สวยอากาศดีมากๆค่ะ โอเค คลิปนี้เราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
New banana.
เพราะว่าจีพาขึ้นมาอยู่ตรงจุดสูงของ หมู่บ้านจีแล้วนะคะ สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ชมอีกคลิปต่อไปนะคะ ถัดไปเป็น EP 3 นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
Chỗ này ta lấy đá.